พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 114 ลำดับที่ 10 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2560 มีชื่อเรื่องว่า จดจ่ออยู่ที่จิต
วันนี้เป็นวันที่ 23 กรกฎาคมพุทธศักราช 2560 วันนี้เป็นวันพระแรก ในพรรษาปี 60 นะ พระลงอุโบสถทั้งหมด 48 รูปวันนี้ เวลาบ่ายโมง เราสวดปฏิโมกข์เพิ่งจบลงสักครู่นี้ อันนี้เป็นการทบทวนศีลและวินัย ทุก 15 วัน วันนี้ก็มีการทบทวน ศีลและวินัยของพวกเราเรียกว่าสวดพระปฏิโมกข์ ศีลและวินัย ยังมีอยู่ตราบใดศาสนาของตถาคตยังอยู่ตราบนั้นอย่างที่หลวงพ่อย้ำกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง ท่านเน้นเรื่องศีลและวินัย กฎระเบียบ แต่เมื่อกฎระเบียบดีแล้วอย่างอื่นก็ดีไปด้วย ประเทศชาติไหนก็ตามถ้ากฎหมาย ละหลวม คนไม่อยู่ในกฎหมาย การอยู่ด้วยกันอยู่แบบป่าเถื่อน ก็หวาดผวากันทั่วทุกหัวละแห่ง ถ้ากฎหมายเข้มงวดกวดขัน ใครๆก็ไม่ชอบเรื่องกฎหมาย เป็นการบังคับ ให้ผู้คนอยู่ในกฎระเบียบ แต่เมื่อทุกคนอยู่ในกฎระเบียบต่างคนต่างระเวียงระวัง ชุมชนในกลุ่มนั้นก็ไม่มีคดีไม่มีเรื่องราว เกิดขึ้น เพราะต่างคนก็ต่างระเวียงระวัง ถ้าหากว่าไม่ระเวียงระวังผิดกฎหมายเขาก็ใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด กฎหมายคือกฎหมาย นี้ก็เหมือนกันพระสงฆ์ที่อยู่ด้วยกันถ้ามีกฎระเบียบมีศีลและวินัยดี การอยู่ด้วยกันก็ร่มเย็นผาสุข เพราะนั้นให้พวกเรา ให้ถือศีลและวินัยนี่ เป็น จิตเจนเป็นใจจริงๆจึงจะอยู่ด้วยกัน ผาสุข เราถือว่าเราเป็นศากยบุตร เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านแนะนำสอน บอกกล่าวอย่างไรเราก็ปฏิบัติ ให้เป็นลูกที่ดี ของพ่อแม่เป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าถ้าว่าพวกเราทำตนไม่ดี ก็เหมือนกับลูกเกเร เป็นลูกของพ่อแม่ก็จริงอยู่ แต่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ ออกนอกลู่นอกทางจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจทำตามมัธยาใจ พ่อแม่เป็นยังไงล่ะจะไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหม นี้ก็เหมือนกันนะถ้าว่าพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เราก็ต้องทำตนตรวจตราดูตนเอง อยู่เสมอว่าการ เป็นอยู่ของเราขณะนี้เวลานี้ กระทั่งความคิดด้วย เราคิดเป็นยังไงในขณะนี้ และก็ดูการกระทำของเราด้วย การกระทำที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ทำสิ่งไหนไปบ้างที่มันผิดวินัย ผิดหลักพระธรรมคำสอนของพุทธะแล้วก็เราพูดอะไรไปบ้าง ที่มันผิดหลักพระธรรมวินัย สิ่งเหล่านี้ให้ตรวจตราดูตนเองอยู่เสมอ ถ้าว่าเราตัวของเราเองไม่ตรวจตรา และจะให้คนอื่นตรวจตราให้เรานะ มันยากเป็นไปไม่ได้ ถ้าคนอื่นตรวจตราเราเดี๋ยวก็โมโหโกรธให้เขา หาว่าล่วงล้ำอธิปไตยไม่เคารพ สิทธิ์ไม่เคารพ ในการเป็นอยู่ส่วนตัวของเขานะ มันก็ยากเพราะนั้นถ้าว่าตัวของเราตรวจตราดูตนเองผิดหรือถูก ควรหรือไม่ควรอย่างไร อันนี้แหละเหมาะสมถูกต้องที่สุดแต่มันก็บางครั้งมันก็ยากนะ มันฝืนกิเลสไม่ได้ กิเลสในใจของเรา มันออกนอกลู่นอกทางสิ่งไหนที่มันต่ำมันชอบไหลไปทางนั้นน้ำนะ น้ำมันชอบไหลไปทางต่ำอันนี้ก็เหมือนกันนะ คนเรากิเลสมันชอบไหลไปทางต่ำ แต่บางครั้งเราก็ต้องฝืนมัน ฝืนเหมือนกับคัดน้ำขึ้นหาหลักพระธรรมวินัยนะ ถ้าทำหลักผิดพระธรรมวินัยนะมันง่ายนะ เพราะเหตุไรเพราะมันเป็น นิสัยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เก่าแก่อยู่แล้วนะมันก็เลยไหลไปง่ายแต่มันไหลไปมันได้อะไรเสียหาย อันดับแรกก็เสียหาย ตัวของเราเสียหายหมู่พวกเพื่อนเสียหายวงการ เสียหายผู้ศรัทธาญาติโยมผู้ที่ได้รู้ได้เห็น เสียอกเสียใจเพราะอะไรเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยไม่ไปตามหลักพระธรรมวินัย ไม่ไปตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพราะนั้นขอให้พระเณรลูกหลานทุกองค์นะ ให้สำรวมตรวจตราดูตนเอง อยู่เสมอ อันนี้ก็คือเรื่องของศีลนะ เรื่องสมาธิก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ที่เราจะดำเนินการอย่างไร หัวใจของการประพฤติปฏิบัติหัวใจของการมาบวชในพระพุทธศาสนา หัวใจของพระพุทธเจ้า ที่ท่านวางศาสนาเอาไว้เนี่ยหัวใจการวางศาสนาหรือหัวใจของพระพุทธศาสนา หรือว่าหัวใจแนวทาง ที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนพระสงฆ์ ท่านเดินยังไง ท่านเดินอันดับแรกก็ถ้าว่าเป็นกอไก่ก็คือนะ ให้มีสติกับตนเองนะ ถ้าคนมีสติอยู่กับตนเองแล้วนะ การจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนก็รู้สติมันทัน ในเมื่อมีสติดี สมาธิก็ดี ในเมื่อมีสมาธิดี เมื่อจิตใจที่เป็นสมาธิดีแล้วนำมาพิจารณากันกรองเรื่องราวต่างๆก็เป็นเหตุเป็นผลได้ทั้งนั้น อันดับแรกก็มาจากสติซะก่อน ถ้าหากว่าเผลอสติสติไม่ดีสติเลือนลาง สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสติของเรา ไม่ได้ฝึกเอาไว้ไม่ได้ตรวจตราไม่ได้เข้มงวดไม่ได้เข้มงวดกวดขันกับตนเอง จิตใจของเราเลอะเทอะเลอะเลือนเลือน ทำอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง อันนี้แปลว่าสติไม่ดีเมื่อสติไม่ดีแล้วสมาธิจะดีได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีสมาธิก็จะเกิดญาณทัศนะได้อย่างไร ฌานเกิดญาณทัศนะเกิดมาจากสมาธิถ้าจิตใจไม่มีสมาธิฌานเกิดไม่ได้ เพราะนั้นฌานเกิดมาได้ผลภายด้อยจากสมาธิ เพราะนั้นมันต้องเป็นสติซะก่อนเป็นอันดับแรกนะ ในเมื่อสติของเราเราจะฝึกยังไงฝึกสตินะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กันก็บอกว่าขาขวาพุทธขาซ้ายโธเอาบังคับ ให้สติอยู่กับขาเดินขาก้าวเดิน ขาขวาพุทธขาซ้ายโธ ในขณะที่เดิน ในขณะที่นั่ง แต่ขณะที่เดินกำหนดลมได้ไหมได้แต่มันสับสน ดูที่ลม แล้วก็ไม่ดูที่ปลายเท้าเผลอๆมันจะสะดุดอะไรก็ได้ เพราะนั้นเวลาเดิน เราก็ต้องดูที่เท้าของเราจะเหยียบลงยังไงไปที่ไหนสูงต่ำยังไง แล้วเราก็มีสติสัมปชัญญะในการก้าวเดิน ขาหากขาขวาพุทธขาซ้ายโธเนี่ยการเดินมีสติสัมปชัญญะในการก้าว และการนั่ง ทุกอย่าง อริยบททุกอย่างมันเน่งหมดมีแต่ลมหายใจเข้าออก ที่มันยังเคลื่อนไหวอยู่ ก็กำหนดที่ลมหายใจเข้าหายใจเข้าบริกรรม พุทโธตามแนวแถวหลวงปู่มั่นก็ได้เพราะเหตุไรเพราะเราศึกษาในสายแนวแถวสายหลวงปู่มั่น หรือว่าเราจะบริกรรมเฉยๆไม่บริกรรมก็ได้เพียงแต่รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็ได้ แต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านว่าที่ปฏิบัติมาแล้ว มันจะเลือนลางมันจะไม่ได้ผล ใหม่ๆก็ดีเพราะมันไม่บริกรรม แต่ภาวนาไปนานๆเข้าไปนะมันจะเผลอเลือนลางได้ง่าย เพราะนั้นท่านจึงสำทับกับพุทโธเขาด้วย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอันนี้คือ สติของเราเข้มงวดขึ้นมาแล้วทีนี้สติขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ให้มันเผลอนะ จากนั้น เมื่อเราบังคับหรือว่าเราไม่ให้มัน เผลอไผลไปที่อื่นมันก็รวมได้ทีนี้ เมื่อจิตใจรวมเน่งสงบพอมัน ไม่ให้มันออกไปมันก็เน่ง พอนี่จิตใจ รวมเน่งจิตใจสงบ ผ่านความสงบแล้วนะนำมาพิจารณาทางด้านปัญญาก็เป็นปัญญาที่แท้จริง เห็นอนิจจังทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจัง ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง อะไรคือไม่อนิจจัง ดินฟ้าอากาศ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์มนาสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลาย สิ่งก่อสร้างทั้งหลายดินฟ้าอากาศทั้งหลาย มันล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจังทั้งหมดใดๆในโลกในโลกล้วนในโลกใบนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ร่างกายสังขารของเราก็เป็นอนิจจังของพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานของใครก็ตามเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทั้งหมด เห็นปีหนึ่งเป็นอย่างอื่นเห็นปีหนึ่งเป็นอย่างอื่นต่อไปก็เห็นคนตายถ้าเราไม่ตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเรา ถ้าไม่ตายก็เห็นความแก่ขึ้นมา นี่แหละ มันจะเที่ยงตรงได้ที่ไหนอย่างใดใดๆในโลกล้วนอนิจจัง นี่แหละเป็นอนิจจังคือของไม่เที่ยง ที่เที่ยงที่แท้เที่ยงแท้แน่นอนก็คือความตาย เกิดมาแท้ๆก็เป็นอนิจจังหมด ในโลกเนี่ย เป็นเที่ยงก็คือ อนิจจังอนิจจังคือจุดที่มันเที่ยงคืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทั้งหมด มันเที่ยงเลยตอนนี้ตัวอนิจจัง พอมันหาความจีรังไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทั้งหมดตัวนี้เที่ยง เหมือนกับความตายนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความตายในเที่ยงเพราะเกิดเพราะทำไมจึงว่าเที่ยงเพราะเกิดมาแล้วต้องตายอย่างเดียวไม่เป็นอย่างอื่น ตาย อันนี้บอกว่าเที่ยงแท้แน่นอนเกิดมาแล้วไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ อันนี้เป็นของเที่ยง อันนี้ก็คืออนิจจังทุกขังสิ่งไหนไม่เที่ยง เป็นไตรลักษณ์อย่างนั้นสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเรานี่แหละให้พิจารณาเมื่อจิตใจผ่านความสงบแล้วนะ จิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วให้พิจารณาจุดนี้ให้มากเลยท่าน ให้ปล่อยวางทางด้านจิตใจของเราเห็นอนิจจังทุกขัง เป็นสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ให้เห็นอนัตตาอันนี้คือภาคปฏิบัติจิตภาวนาแต่ถึงยังไง พวกเราที่เข้ามาฝึกใหม่เพียงจิตใจให้สงบเพียงแค่นั้นก็เป็น บุญมากมายมหาศาลแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการที่จะทำจิตใจให้สงบ ได้นะ เลิศประเสริฐ พอเราจะได้รู้ คุณค่ารู้ประโยชน์ของพระพุทธศาสนา แต่หากว่าพวกเราเข้ามาแล้วมีแต่ รักษาศีล รักษากิจวัตรข้อวัตรธรรมดาเนี่ย เหมือนกับเราเข้ามาอยู่นั่นแหละ อยู่ในเข้ามาอยู่ในวัดของเรา ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ใน ร่มต้นไม้ เพียงแต่เข้ามาอยู่ในวัดของเราเข้ามาอยู่ในกฎระเบียบนี้ก็มีความสุขในระดับหนึ่ง ไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะมาอยู่ใน วงการพระพุทธศาสนา แต่เมื่อเราได้นั่งสมาธิจิตใจของเราได้รับความสงบนั่นแหละ เราได้ริมรสนะ ถ้าเป็นต้นมะม่วงก็ได้ริมรสต้นมะม่วงต้นเงาะต้นทุเรียน ได้ยินได้ทานต้นทุเรียน ผลทุเรียน ผลมะม่วง รสเป็นยังไง นี่แหละเรื่องสมาธินะ ถ้าว่าพวกเราทำจิตใจให้เป็นหนึ่งจิตใจเป็นสมาธิดีแล้ว จิตใจรวมสงบแล้วนะ เราก็ได้รับผลคือสมาธิจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เราจะได้รู้รสว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเนี่ย เป็นมีรสชาติ สมกับธรรมคำสอนของพุทธะที่ท่านได้ตรัสไว้เอาไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนี่ย เราบวชมาเพียง3 เดือนนะ ได้รับความสงบเพียงแค่นี้นะ เราก็ประทับใจจำไม่ลืมเพราะอะไร เพราะใจของเราได้รับความสงบเยือกเย็น มันเย็นลึกจริงๆนะมันมีความสุขจริงในที่ทำจิตใจให้สงบนะเพราะฉะนั้นในพวกเราทุกๆท่านนะ เข้ามาบวชทั้งทีให้ใฝ่ให้ศึกษา แล้วก็ให้ปฏิบัติจริงจังและจริงใจนะ ให้ได้รับความ สงบ อย่างน้อยสักครั้ง 2-3 ครั้ง ก็ยังดีวิธีการสงบอย่างไร อันดับแรกก็คือมีสติสัมปชัญญะเนี่ยนะ ไม่ให้ใจของเราคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่น มันปรุงไปแล้วมันได้อะไร มันคิดดูซิมันได้อะไร อยู่เป็นฆราวาสเราปรุงฟุ้งมาจนพอแรงแล้วนะเข้ามาอยู่ในวัดจะปรุงฟุ้งไปหาอะไรปรุงไปแล้วมันได้อะไร เอาสิมาศึกษาวิธีการทำจิตให้สงบจิตทำจิตให้เป็นหนึ่ง ตามแนวแถวของพุทธะตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านบอกกล่าวว่าให้จิตใจเป็นสมาธินะ แต่ทำไมเราจะมาคิดปรุงฟุ้งมันได้อะไร บวกลบคูณหารดูสิที่ผ่านมานะมีแต่เสียหายทั้งนั้น เอาเถอะ ข้าพเจ้าจะบังคับให้จิตใจอยู่ความสงบ นี่แหละตั้งจิตอธิษฐานคือตั้งใจมั่นเลย ในวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่คิดปรุงพุ่งไปทางอื่น ให้อยู่กับพุทโธเท่านั้น ให้มีสติสัมปชัญญะในการก้าวเดินเท่านั้นให้อยู่กับ ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ในวันนี้ให้มากที่สุดถึงจะไม่ตลอดไปก็ให้มากที่สุด เราจะไม่คิดเรื่องอะไร เราอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายทดลองดูนะ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมันต้องบังคับตนเองนะ ถ้าว่าไม่บังคับตนเองปล่อยตามอำเภอใจตามมัธยาใจเลื่อนลอยเลือนลางไปแต่ละวันละเดือนละเดือน ไปเป็นวันๆไปแล้วก็จบไปนะ ผลในสุดเข้ามาไม่ได้อะไร เข้ามาบวชก็ไม่ได้อะไร เพราะตัวเองไม่ได้ศึกษาที่จริงจังและจริงใจ ที่ท่านได้มาก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดำรงสงศาสนาเนี่ยท่านก็พูดให้ฟังนะ จิตใจที่เป็นสมาธินี่จิตใจที่มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะ ถ้าจิตใจฟุ้งปุงฟุ้งท่าซ่านทุกข์นะ แต่เรา จิตใจสงบเรายังไม่เคยเจอนะ แต่จิตใจปุงฟุ้งนะถ้ามันฟุ้งมากๆนะถ้ามีเรื่องอธิกรณ์มีเรื่องราวเกิดขึ้น มีการโจทย์ขานกันเกิดขึ้น ผลที่สุดเราคิดทั้งวีทั้งวันหัวจะแตกนะ นั่นแหละหรือว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเราเห็นไหมทุกข์ไหม เรารู้ว่ามันทุกข์ถ้าส่งจิตออกนอกถ้าจิตปุงฟุ้งออกข้างนอกนะมันจะเป็นบ้านะ สมองหัวจะแตกเอานะตาแดงขึ้นมานอนไม่หลับนะ นั่นแหละ เราจะเห็นได้แล้วโอ้ทุกข์นะ ถึงขนาดเรา จึงจะรู้ได้ว่ามันทุกข์นะ แต่ว่าจิตใจนิ่งสงบจิตใจเป็นหนึ่งจิตใจไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน ที่ว่านัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ยความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เรายังไม่เคยพบเคยเจอเอาเถอะมาคราวนี้เราจะเสาะแสวง เราจะเสาะแสวงดูจุดนี้นะจุดให้จิตใจสงบนะ จะทำยังไงท่านก็บอกให้ภาวนาให้เดินจงกรม ให้มีสติสัมปชัญญะ จะเป็นกรรมฐานอะไรก็ได้ยุบหนอพองน้อยก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อะไรก็ได้ แต่ให้มีสติให้เข้มแข็ง แต่มา เรามาศึกษาในจุดนี้นะเราก็คงจะศึกษาในจุดแนวของหลวงปู่มั่นนะก่อนบังคับให้อยู่ในแนวหลวงปู่มั่นก่อน หลวงปู่มั่นให้ภาวนาพุทโธเราเอาพุทโธ ถ้าวันพุทโธโอใจ เราบวชในวัดป่านาคำน้อยข่าวนั้นเราภาวนาพุทโธเนี่ย มันเป็นยังไงเอาทดลองเปลี่ยนกรรมฐานดูสิ มันก็ไม่เสียหายไม่เห็นจะเสียหายที่ตรงไหนเพียง3 เดือนนะ เพราะนั้นในจุดนี้เราต้องพยายามเนื่องว่าจิตใจเข้าสู่ความสงบได้ ภาวนาพุทโธจิตใจเข้าสงบได้อันนี้เป็นแนวทางของเราเนี่ย นี่แหละองค์หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านภาวนาเนี่ย สมัยท่านเรียนหนังสือท่านก็ภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดลมนะ บางทีก็หลงไปเผลอไปบ้างเสื่อมไปบ้างนะ แต่มาถึงหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่ามหา กำหนดภาวนาให้กำหนดพุทโธด้วยนะสำทับกับพุทโธด้วยนะ เพราะพุทโธจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวส่วนหนึ่งเพราะนั้นอย่าไปกำหนดลมเฉยๆนะให้เอาพุทโธเข้าสำทับเขาด้วยนะ อย่าให้มันเผลอนะเอาพุทโธนะ อย่าให้มันไปทางอื่นนะให้ยึดพุทโธเป็นหลักนะ หลวงตามหาบัวท่านก็เลยยึดพุทโธเป็นหลัก ใหม่ๆวันแรก 2-3 วันโอ้โห มันจะเป็นตับแตกตายเพราะมันบังคับใจให้มันอยู่เป็นหนึ่งนะ มันจะออกใจมันจะฟุ้งจะออกบังคับ การบังคับจิตมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกับเราขึ้นไปขี่ช้างให้ช้างไปตามทางนะ ช้างคือฝึกหัดใหม่นะ หรือฝึกวัวควายให้ไถนาลักษณะนี้นะ มันจะโดดมันจะขวิดชนมันกระโดงโสงแสงไปต้องใช้กำลัง นี่ก็เหมือนกันการฝึกจิตของตนเองนะต้องบังคับนะ มันจะออกนอกลู่นอกทางที่มันเคยออกมาแล้วนะ มันเคยออกเคยเที่ยวมาแล้วนะไม่ให้มันออกไปให้บังคับให้มันอยู่กับพุทโธนะ นี่แหละตัวนี้ท่านบอกว่างานการงานที่ไหนที่เคยผ่านมานะ ตัวของท่านเองนะการงานที่เคยผ่านมา แต่ว่ามันหนักหนาสาหัสพอมาบังคับ จิตใจช่วงนี้เห็นได้ชัดเลย การบังคับจิตใจตัวนี้เป็นเรื่องที่หนักหนา สาหัสมากแต่มันอยู่ในตัวของเรานะ เรารู้ได้ด้วยตนเองว่ามันหนักจริง นี่แหละอยากจะให้พวกเราฝึกดูนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านก็พูดให้ฟังอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราฝึกดูฝึกใจของตนเองนะให้อยู่กับพุทโธอย่าให้มันเผลอไผลไปทางอื่น ในเมื่อจิตใจ อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดแล้วนะจิตใจจะนิ่งจิตใจจะสงบเมื่อจิตใจสงบแล้วนะ ความสุขไม่ต้องหาที่ไหนอยู่ในตัวของเราเองพอจิตใจสงบนะนี่แหละ เราบวชมาคราวนี้ครั้งนี้บวชมา 3-4 เดือน ได้เพียงแค่นี้หลวงพ่อว่าได้กำไรนะ ได้กำไรถ้าเขามาบวชแล้ว มีแต่ปุงฟุ้งซ่านออกนอกลู่นอกทางเรื่องไม่เป็นเรื่องขนเขามาคิด มาปรุงมาฟุ้งมาซ่านเอามือกายหน้าผากขี้จนตัวเองจะเป็นบ้านะแปลว่าขาดทุนนะ บวชเข้ามาแล้วทั้งที่จะมา ฝึกหัดดัดตัวเองให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในหลักพระธรรมให้อยู่ในความสงบ กลับมาคิดมาปรุงมาฟุ้งมาซ่านเพื่อจะเป็นบ้าเอาเนาะ มีแต่ยูนิฟอร์มผ้าเหลืองเท่านั้นเองแต่ใจนู่นอยู่ทางโลกนู่น <laughs> อยู่ในทางโลกในทางสงสารนู่นนะ มันไม่ถูกนะถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นขอให้พวกเราตรวจตราดูตนเองนะ พระลูกหลานทั้งหลายนะเอาตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์